บ่ บอสบ ทุกคนเดี๋ยวผมค่อยเอาหมวกนี้ไปใส่ทีหลังนะแต่เพิ่งใส่ ไอ้คล้ายไป จังหวะเริ่มมา เนี่ย ไม่ค่อยเข้า อยากใส่
Hello, would you like to have some fun with us right now? Come on, go sing along with us this fun time. Hello, would you like to have some fun with us right now? Come on, go sing along with us this fun time. Hello, would you like to have some fun with us right now?
เออ
Come on, go sing along with us this fun time. Hello, would you like to have some fun with us right now?
เออ
Come on, go sing along with us
เดี๋ยวค่อยมา
this fun time. Hello,
ขอค่อย มารีวิวเสียงแต่ละตัวก่อน
would you like to have some
ตัวโอเลนไป เสียงก็มาละแลดดี้แลดดี้เออไม่ใช่แดดดี้ ไอตัวนี้ผมว่าตามขนาด ตัวนี้ก็ ตัวนี้คือไม่เคยไอเกเนี่ยไอเกแทบไม่เคยได้ใช้เลยด้วยซ้ำ ไปเลยเกลูกพ่อ เสียงเบามาก ไปไอ้บรัด ผมจำได้ว่าไอ้นี่มันค่อนข้างที่จะ stupid พอสมควรหรือแปลว่ามันค่อนข้างที่จะโง่อยู่อะ แต่ความโง่มันทำให้มันรอดจากไอ้แบ็คได้ละ กาโนดโดนสปีดล็อกตาย ไอ้สกาย อ๋อใช่ผมรู้ไปนี่มันชื่อว่าโอวอล์ก อันนี้คือโอเลนแลดดี้ แคลนไอ ฟันบอท กับวาเดเลียเกรบัต กาโนดโอวอล์ก ที่ ตัวเมื่อกี้นี้คือ ไอ้นะสกายอันนี้ก็มิสเตอร์ซัน ไม่ค่อยชอบตอนทำเพลงเลย อันนี้ก็ดูเบิลรถดากอนแล้ว เพื่อนของฉันเรียกว่าดากอน ร้องดิ เออ ตุ่ม มิสเตอร์ที ไม่ใช่ในวันพีซ คือมันพิงกี้แต่เสียจะโทนต่ำ อันต่อมาก็ไซมอนเป็นพระเอก ไซมอนคือพระเอกตอนนี้นะ แต่ตอนที่ใส่แบ็ค คือไม่ใช่พระเอกแล้ว จะเป็นเกย์แทน ไอเกย์เนี่ยคือตัวนี้นะ ตัวที่ผมถือเนี่ย อันต่อมาก็จะเป็นทันเนอร์ อันนี้คือทุกคนน่าจะเคยเห็นกันดี Mister Fun Computer
Hello, would you like to have some fun with us
ตัวนี้ผมชอบสุดๆละเวนด้า เก พิงกี้ โอ้ emotional เก มันดาร่างใหม่นี่วะ emo เก แหละ เสียงค่าที่จะดัก คราวนี้เดี๋ยวค่อยมาลองทำเพลงกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะต้องใส่
Hello, would you like to have some fun with us right now?
ใส่ผิดตัว ใส่
Come on, go sing along with
เนี่ยไอแซมอนกับ Mister Fun Computer มันร้องจังหวะเดียวกันเลย
Would you like to have some fun with
จะใส่ดูเปิด
now? Come on, go sing along with us. This fun time. Hello, would you like to have some fun with us right now? Come on, go sing along with us. This fun time. Hello, would you like
จังหวะเริ่มมา
some fun
และเดีย
right now? Come on, go sing along with us. This fun time. Hello, would you like to have some fun with us right now? Come on, go sing along with us.
เอ้ย ได้
Hello, would you like
ผมเล่นในเว็บ y8 y8.co y8.com โอเค
Time. Hello,
ตอนแรกผมจะทำมันสามเพลงก่อน แล้วค่อยไปใส่หมอนี่ทีหลังน่ะที่หมอเนี่ยจะทำให้เด็กๆกรี๊ดก็ได้ไอ้แบ็กอะคือโคตรชั่วเลย ถ้าใส่แบ็กเนี่ยไอ้เกมนะผมว่าถึงเกมนะหมายถึงเกรที่เป็นสีเทาอะไม่ได้อย่าว่าผมนะ แต่ไอ้ที่อยู่ด้านหลังสีน้ำเงินนั้นนะชั่วมาก อย่าใส่ไปเลยดีกว่าเดี๋ยวค่อยใส่ทีหลัง อันต่อมาผมทำตัวตีเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยทำตัวตีอันที่สอง ตัวตีอันที่สองจะเป็นพวกตัวที่ไม่ใช่อิเล็กทรอนิกส์ละไอเนี้ยไม่ใช่อิเล็กทรอนิกส์เว้ยแต่มันแค่มันใส่ชุดของมัน แต่ผมรู้ว่าตัวนี้มันตายเพราะมันโดน springlock ตายมัน Springtrap ใน Five Nights at Freddy's แต่อันนี้ก็ถือว่ายังพอเป็นจริงมันเป็นคนนะแต่สาเหตุที่เห็นหน้าตาแบบนั้นนะคือมันใส่ชุดไว้อยู่ คือชุดที่มันชอบ ไปโอเลนไป ลองใส่แบบ โอเลนเป็นเพื่อนมีไซมอน และมีแฟนเป็นพิงกี้ มันเข้ากันแน่ไม่น่าจะเข้ากัน อันนามาเจวิน มันไม่ใช่ตลอดไม่ใช่ว่าเจวิน เสียงเบามากเลย เสียงวิกกี้ดังมาก Hello ทันเนอร์ ทันเนอร์ไป เอ้ย เข้ากัน อันนี้คือแกลเลอรี่ บังกี้ มุสตาร์ด อีโมเก โอเค คราวนี้จะเริ่มใช้ตัว ที่อยู่ด้านล่างทั้งหมดไม่ได้ ใส่
Come on, go sing along.
ดูดิไอเซมอนกับไอคอมพิวเตอร์ ไอเซมอนกับมิสเตอร์ฟอร์คอมพิวเตอร์มันร้องจังหวะเดียวกัน
Us right now, come on, go sing along with us.
ไอ้นี่ติดตามขนาด เอาดูเปอร์ก่อน เพราะว่านี่จะสงสารดูเปอร์อย่างที่หนึ่งวันที่ผมเล่นเกมนะผมแทบไม่เคยใช้มันเลยด้วยซ้ำ ไอ้นี่ เวนด้า น้อง โอเค ผมว่าผมน่าจะทำเพลงครบ3เพลงแหละ ทุกคนพร้อมหรือยังครับ มา <laughs> โอ้ เออ แล้วรีวิวสิ่งแต่ตัวก่อน ตัวนี้คือร้องเหมือนเดิมแต่จะใช้หัวใจแทน โอ้เห็นไหมหัวใจเขาจะมีการเรืองแสง และแรดดี้ แต่เหมือนว่าแรดดี้จะร้องเร็วขึ้น แล้วพอจะเอาลงเนี่ยคือมันจะดึงขึ้นไปเลย ไอ้ตัวเนี้ยก็คือรูเจ็บปวด เสียงไปตีปีปองแล้วมันตีตาตัวเองนะ เสียงปองเสียงเหมือนเสียงตีตาเลย อันมามิสเตอร์ ฟันบอท ฟังเพลงแล้วนึกถึงไอเสิร์ฟปาร์ตี้เลย อย่าเปิดได้ในติดลิขสิทธิ์ ย่อ เกตาสว่าง บัตร โดนสวีล็อกตาย อ่ะ โอ้ยเริ่มใหม่ก็เอาเลยเพื่อน ตัวนี้คืออะไร อ่ะ เย่ อ่ะ อู้ มิสเตอร์ซันยังพอได้อยู่ เอสกายนี่แทบไม่เหลือแล้ว ดูเปอร์ ใส่ผิดละดูเปอร์ อ่ะ มองหน้ามันไม่ทันปะ มีรอยยุ่นเลย ทันเนอร์หน้าโดนยิงไปแล้ว ไอเซมอนเนี่ยโดนไกลพันละ ครับ ล่ะ เพลงฟังแล้วแบบ คือชอบนั่ง เจวิน ไอ้นี่ก็มีเสียงนะ มันเปลี่ยนอะไรไม่ได้แล้วมันจะมีแต่รูปตา แต่แกลเลอรี่เหมือนเดิม เข้าจอนิดนึง เราจะฟังเสียงหน่อย เป็นไงทุกคนดู ตัวอื่นในตอนมืดอะโคตรน่ากลัวเลย โอ้โหมัน โอเคขอทำเพลงแบบเพลงแนวแบบคิดๆนะ เฮ้ย โอ้ เสียงทันเดอร์เบามากเลยจะไม่เสียง ไอเนี่ยจะเข้าไหม ไม่น่าเข้านะ ว่าอะไรไม่ค่อยเข้า นี่ดิ แค่นี้น่าจะพอได้แล้ว รีเซ็ตครับ แล้วเรามาเอาเพลงมันไป มันจะต้องใช้ไอ้ฟันบอดฟังเสียงมัน ไอ้เสียงของฟันบอดมันคือก็มันแหละ ลอง เข้ามา โอ้ โอ้ อ้า อ้า fuck นะ แต่ไอ้เนี่ยรับไม่ได้เลย ว้า โอ้ ผมเกือบดับ แกลเลอรี่ ไอเนี่ยเราไม่ได้เลยไหนนะ เนี่ยแหละ ที่ทางซ้ายอ่ะ ดูได้อยู่แต่ทางขวาเนี่ยต้นฉบับหนักกว่า ต้องใส่ back ครับรอทำอีกเพลงหนึ่งแต่ต้องใส่เดี๋ยวขอลองใส่ back ไอเวนด้ากับไอมิสเตอร์ฟันคอมพิวเตอร์มันก็เข้ากันนะ ย่า